หมู่เพื่อนกัลยาณมิตร ทุกคนทุกท่านครับ เวลาที่เราสุข ร่ำรวยมีเงินทอง มีชื่อเสียงกิตติยศ สุขภาพดี ได้ลาภต่างๆได้รับสรรเสริญ สิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นผลนะ จากการกระทำบางสิ่งบางอย่าง ที่เราทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้ว เป็นผล จากบุญกุศลอย่างหนึ่งอย่างใดที่เราได้สร้างไว้ ทั้งในปัจจุบัน และในอดีตชาติ มีอยู่สองส่วน อดีตชาติและปัจจุบัน ฝั่งบาปก็เหมือนกันครับ เมื่อใดก็ตามที่เราทุกข์เราบ่นว่าเราทุกข์ เจ็บป่วย ถูกนินทาว่าร้ายถูกด่า เสื่อมลาภ เสื่อมยศ หมดตำแหน่ง บีบเค้นมาที่จิตใจ แล้วเราก็บอกว่าโลกไม่ยุติธรรม คนนั้นคนนี้ไม่ดีกับเรา เราดีอยู่คนเดียว ธรรมชาตินี้ ไม่ยุติธรรม เป็นเพราะคนคนโน้นเป็นเพราะนางคนนี้ เป็นเพราะสิ่งสิ่งนั้น แต่ไม่เคยโทษว่าเป็นเพราะเรา เป็นเพราะบาปของเรา สืบค้นไปจนตรงอย่างไม่ลำเอียงคุณจะเห็นว่า คุณไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีเอาไว้ ในการทำงานในความคิดในคำพูด นะครับ และแม้ว่าชาตินี้ไม่ได้ทำ โปรดเชื่อเถอะครับว่าในชาติก่อนๆคุณก็เคยทำไม่เว้นแม้กระทั่งพระพุทธเจ้า ที่ท่านก็พรรณนาว่าการเจ็บป่วยก็ตามการถูกด่าถูกว่าคนมาประณามท่าน แม้ในชาติที่ท่านบริสุทธิ์ที่สุดที่เรียกพระพุทธเจ้า สิ่งนี้เป็นผลจากการกระทำในอดีตชาติของท่านทั้งนั้น ฉะนั้น หลายๆคนที่ยังโวยวายนะครับ ว่า คนอื่นเลวคนนั้นแย่อันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ work ตัวเองไม่สมควรถูกกระทำแบบนั้นตัวเองไม่สมควรถูกกระทำแบบนี้ ใครที่พูดอย่างเงี้ย ก็คือเป็นคนที่ยอมรับกฎแห่งกรรมไม่ได้ และไม่ยอมรับว่าตัวเองเคยทำไว้ทั้งในปัจจุบัน ไอ้ปัจจุบันเนี่ยสำคัญนะมันไปเปิดของเก่าที่เคยทำไว้หนักๆในอดีตชาติอีกทีหนึ่ง พอเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่ากุญแจมีกุญแจที่ไขในฝั่งบุญและไขในฝั่งบาปได้ นั่นแหละ คิดพูดทำไม่ดี ก็ได้รับผลไม่ดีกลับมา ฉะนั้น อยากมีความสุขง่ายๆ สำหรับคนที่มีความทุกข์และเผชิญกับปัญหาชีวิตอยู่ เปลี่ยนวิธีการคิดเปลี่ยนวิธีการพูดและเปลี่ยนวิธีการทำอย่างตรงกันข้าม360องศาเลย ไม่มีศีลรักษาศีลซะ รักษาให้ได้ ไม่เคยให้ทานให้ทานซะ ไม่เคยสร้างกุศลที่เรียกว่านั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาทำซะครับ ชีวิตเปลี่ยนเลย นะครับมันปิดบาปหลุมย่อมย่อมยับยับยับในปัจจุบันชาติไว้ แล้วทำให้เรารับแต่ผลของบาปในอดีต พอผลของบาปในอดีตอ่อนแรงลงคราวนี้แหละบุญให้ผลได้เต็มที่ นะครับ นะ ไม่รู้จะบอกยังไงพวกเราทุกอย่างเลย ทั้งในเรื่องการงาน ชีวิตความสัมพันธ์สุขภาพ รักษาศีล ให้ทาน ทำสมาธิ ฝึกภาวนาทั้งสมถะและวิปัสสนา มีห้องแล้วนะครับเป็นห้องสมถะวิปัสสนาเข้าไปศึกษาในนั้นคลิปเสียงต่างๆในนั้นได้ ทำให้ครบในบุญกิริยาวัตถุ10อ่อนน้อมนะครับเคารพบูชาฟังธรรมแสดงธรรม ไม่ให้แชร์ธรรมะให้แชร์คำถามกันก็เพราะหวังให้พวกเราได้กุศลในส่วนนี้ มันได้จริงๆมันจะทำให้เราฉลาดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทำสมาธิรักษาศีล ยินดีในบุญของคนอื่นอนุโมทนาบุญคนอื่น ให้ส่วนบุญแผ่ส่วนบุญให้ผู้อื่น ทำความเห็นให้ตรงก็คือวิปัสสนากับสัจจะทั้งหลาย ถ้าทำครบได้ทั้ง10อย่าง ถึงดีๆมันจะเข้ามาหมด เพราะ10อย่างนี้จะไปหล่อหลอมวิธีคิด พูดทำของเรา การงานต่างๆก็จะเป็นสัมมาอาชีวะ มีสิ่งดีๆเข้ามา ดีอย่างแรกก็คือความสงบ ความเย็น สันติสุขนะครับ มีสันติและสุข นั่นแหละคือสิ่งที่มันสำคัญที่สุด เพราะว่าเราอยากได้ความสุขกัน ใช่ไหมครับ